สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูไก่กันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องข้าวมหัศจรรย์ค่ะ ก่อนอื่นมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันก่อนนะคะ R I C E Rice ข้าวค่ะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าก่อนที่จะมาเป็นข้าวให้เราได้รับประทานกัน แบบในจานนี้จะมีขั้นตอนอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปชมขั้นตอนการทำนาปลูกข้าวแบบสมัยก่อนกันนะคะ ก่อนอื่นชาวนาจะต้องให้พี่ควายไปไถนาเพื่อเป็นการเตรียมดินในการปลูกข้าวค่ะ หลังจากนั้นชาวนาจะทำการหว่านกล้าต้นข้าว เมื่อต้นกล้าโตเต็มที่แล้ว ชาวนาก็จะถอนต้นกล้าทำเป็นมัดๆค่ะ เมื่อเตรียมที่นาเรียบร้อยแล้ว ก็จะนำต้นกล้าไปปลูก เรียกว่าการดำนาค่ะเด็กๆ พอเวลาผ่านไปต้นข้าวก็จะโตขึ้น เขียวขจีเต็มทุ่งนาเลย หลังจากนั้นนะคะ รวงข้าวก็จะเป็นสีเหลืองทองแบบนี้ค่ะ พร้อมที่จะได้รับการเก็บเกี่ยว เมื่อถึงฤดูการเก็บเกี่ยว ชาวนาก็จะใช้เคียวเกี่ยวข้าว โดยจะใช้วิธีการช่วยเหลือกันหลายๆคนค่ะ หลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้ว ก็จะนำข้าวมามัดกันแบบนี้นะคะ และทำการตีข้าวเพื่อให้ข้าวหลุดออกมาจากรวงข้าวค่ะ และจะได้เป็นข้าวเปลือกหลังจากนั้นเราก็จะนำข้าวไปสีหรือไปตำก่อนนะคะ เราก็จะได้เป็นข้าวสารแบบนี้ค่ะ เอามาไว้หุงให้เด็กๆได้รับประทานเป็นข้าวสวย แบบในจานนี้เลยนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่ากว่าจะได้ข้าวมารับประทาน มีวิธีการที่เยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องรู้จักคุณค่าของข้าว เวลารับประทานข้าว อย่าเหลือทิ้ง และอย่าทำหกเลอะเทอะนะคะ ข้าวมีประโยชน์และกว่าจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย